สวัสดีครับพี่น้องนะครับมื้อนี้มาพ้อกับหนุ่มหนุ่ยคือเก่าเหมือนเดิมนะครับพี่น้อง มื้อนี้สิพาพี่พาน้องมาซื้องัวนะครับซื้องัวโครง นะครับพี่น้องอ่ามี เอฟ ซี ท่านหนึ่งเพิ่นบอกว่าจะขายงัวโครงนะครับแม่แดงโบดงามงามว่าซั่นว่ามาเบิ่งให้แหน่หนุ่มหนุ่ยเพิ่นนะเอา พาพี่พาน้องมาเบิ่งละเด้อนะครับมักนำกันบ่มาเบิ่งเอานะครับพวนนะครับน้ำเมียกเพิ่นย่อย โจกโจกเพิ่นสิขึ้นนะครับพี่น้อง อ่าหรือว่าน้ำเมียกเพิ่นบ่สมบูรณ์ข้างในอันนี้ก็ยังบ่ทันได้รู้นะครับแต่ว่าอาการเพิ่นก็สิขึ้นล่ะครับเบิ่งมื้ออื่นมื้อฮื้อน่าจะเสื่องนะครับอาการแบบนี้เมือกติดหางนะครับพี่น้องเอาเว้าหลายใหญ่หางไปเบิ่งตัวกันก่อนนะครับ เบิ่ง เบื้องต้นนะครับพี่น้อง หน้าตา ดีนะครับบ่มีขี้มูกขี้ตาบ่มีน้ำหูน้ำตานะครับ เล็บดีขาดีแข้งขาดีนะครับยางบ่ทกบ่ถอน เนี่ยครับเบื้องหลังเบื้องท้องนะครับพี่น้องท้องบ่มีห้อยเจาะนะครับ ดาก บ่เมียกบ่เปียกนะครับพี่น้อง ขี้บ่ไหลบ่เหลวนะครับอาการเบื้องต้นเหล่านี้ นะครับถือว่า ผ่านไปนะครับ เบิ่งแล้วก็งามอยู่ครับพี่น้องเป็นงัวโค้งงัวแม่ได้ลูกหนึงนะครับ เพิ่นว่าได้ลูกหนึงแล้วละลูกเพิ่นใหญ่แล้วแต่ว่าเพิ่นทันได้ขึ้นจักเที่ยนะครับนี่นะครับคืออาการหนึ่งที่เพิ่นอยากขายเบิ่งทรงว่านะครับเอาหนุ่มหนุ่ยก็มาเบิ่งแล้วก็ถือว่าผ่านนะครับถือว่า เขาก็ต้องไปฉีดยาเอาล่ะครับพี่น้องแล้วเบิ่งเพิ่นมีเมือกอยู่นะครับแต่ว่าเพิ่นบ่ทันได้ผสมจักเที่ยว่าซั่นว่าแต่แต่ออกลูกไปแล้วบ่ขึ้นจักเที่ยนะครับเอาขึ้นบ่ขึ้นเฮากลับไปเลี้ยงไปเกียเอาล่ะครับพี่น้องหากตกลงราคากันได้แล้วนะครับ เบิ่งนะครับเบื้องต้นก็คือเบิ่งขาทกขาถอนบ่มีนะครับพี่น้อง อ่า หน้าตาดีหูดีบานดีบ่มีน้ำตาบ่มีขี้มูกนะครับท้องบ่มีเจาะ นมบ่มีติ่ง นะครับ ดากบ่ขี้เหลวบ่ไทยนะครับเอาถือว่าโอเคครับพี่น้อง หลักการซื้องัวของหนุ่มหนุ่ยนะครับอ่ามาตกลงราคากันครับบัดนี้เว้าแล้วแล้วนะครับพี่น้อง อ่า เพิ่นอยากได้สามสิบว่าซั่นว่า นะครับโอ้ยหนุ่มหนุ่ยสู้บ่ได้ดอก พอเอ้ยว่าซั่น บ่มีเงินฮอดลูกฮอดหลานปานนั้นดอก ลูกหลานบ่มีเงินให้ดอกว่าซั่นว่าเอา ว่ามาเบิ่งเพิ่นนะ หนุ่มหนุ่ยให้เพิ่นไปเศร้าหาครับพี่น้อง เป็นงัวแดงดีนะครับสีบ่มีหม่องตีครับ ให้เพิ่นแล้วนะครับเศร้าหา เพิ่นก็ว่าโอ้ยคือให้พ่อหน่อยแท้ลูกเอ้ยว่าซั่น เอาสิให้ผมหลายปานใดน้อพ่อเอ้ยงัวบ่มีลูกงัวบ่ขึ้นซั่นดอก อาการมันเป็นจังซี่นะครับที่เพิ่นอยากขาย แม่นบ่พ่อเอ้ยซั่นเอาคือฮู้จักเพิ่นนะเอาหนุ่มหนุ่ยก็เลี้ยงงัวมาหลาย ปีแล้วนะครับ ก็พอสิ สงสัยได้นะครับพี่น้อง เอา เว้าไปเว้ามาเพิ่นก็ย่างไปถามเมียเพิ่นพุ่นล่ะครับพูน นะครับอยู่ห่มไม้พุ่น เอายี่สิบห้าก็ยี่สิบห้าพะนะเอา เอาเว้าแล้วก็จกเงินให้กันล่ะครับพี่น้อง เพิ่นตกลงให้บ่าวหนุ่ยยี่สิบห้านะครับงัวแม่นี่แต่ว่าหันไปผสมแล้วรอเลี้ยงอีกจักหน้อยท้องอีกจักหน้อยแล้วก็สิขายสามสิบปลายสี่สิบพุ่นล่ะครับพี่น้อง เลี้ยงบ่โดนนะครับหนุ่มหนุ่ยเอาไปขุนนะครับเป็นงัวงามนะครับพี่น้องแม่นี่ไปเลี้ยงเป็นงัวงามเด้อนะครับ ผสมติดท้องก็สิเป็นราคาใหม่ครับพี่น้องตอนนี้งัวราคาลงอยู่นะครับเฮาก็จะฟ้าวขายนะครับแต่ว่าเฮาผู้ผู้มีทุนก็ฟ้าวซื้อไว้เด้อนะครับพี่น้อง ซื้อไว้เพราะว่าตอนนี้กำลัง งัวราคาพอฟังนะครับพี่น้องซื้อไว้ซื้อไว้จักหน่อยเฮาก็ได้ขายเอาฝากพี่ฝากน้องไว้นำเด้อนะครับสวัสดีครับ